ขนม ขนมที่นี่อร่อยอร่อยลำบาย
บายบาย
บาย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 นี่
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. You're all I ever wanted.
สวัสดีตอนเย็นตอนตอนตอนเย็นค่ะสวัสดีตอนเย็น ตอนเย็นนี้เดี๋ยวเราลงไปห้องอาหารข้างล่างกันค่ะ นี่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างล่างว่าเป็นยังไงยังไงยังไง
เรานั่งอยู่ไปไวๆพวกเราใครพูดวะเป็นสตรีเนาะ
มันเลี้ยวทำไมมันไม่ตรงเลย
บอกให้พวกเราอยู่ที่ยืนถึงจะสมควรพูดเนาะ
อืม
เอาใครมาพูดข้างบนไอ้ยัน
ไอ้ยันเนาะ
ที่มันพูดข้างบนพูดเล่นเนี่ยไม่ถืออะไรมัน
โอ้ยไอ้ที่นี่หว่าอ๋อนี่ที่มันรับทีแรก
ใช่ เก้าสิบปีพอนะเพื่อนเนาะ
หมดแล้วมั้งเนี่ยเราชาเก้าหมด
เยอะไปมั้ง
ไม่เอากูจะกูจะกูจะลอย
ลา
ลอยแล้วเดินหน้ากินได้ไง
ถูกต้องเพื่อน
ถ้านอนนี่แม็กแม็กมันไม่เอาแน่
เอาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลงหน่อยเดี๋ยวเดินไปเองเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เฮ้ยใครลงทีหลังจ่ายเขา
อาจารย์การ
จอดเลยเดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเดินไปเอง
ไปเลยป่ะเนี่ย
ไปเลย
ไปเลย
ไป เอ้าเขามีคนมารับขนาดนี้เหรอ
เอา
มันไม่นึกว่าจะมีคนมารับขนาดนี้
ของใคร อยู่ในกระเป๋าดิของใคร
ไม่ใช่ ของใครไม่รู้
ผมเปล่าวะ
นู่นแหละข้างหลังนู่นแหละ
แต่มันก็
เสียงเดียวครับ
มันให้สี่ทุ่มครึ่งเนาะ ไหนกลับเวลาเนี่ย
โอ้ย ตอนเย็นๆค่ะ งามขนาด
นั่นแหละนั่นบูสกายเหมือนกันเป็นทั้งหมด
ไหนไหนเอาไปนั่งโต๊ะไหน อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนายเรามาไหม
มาครับ
อ๋อ นี่ ตอนนี้เราสามสาวกำลังมาเดินชมงานดอกไม้ สาวๆวันนี้สาวๆดอกคำใต้เจ้า ทุกคนหันหน้ามาหน่อยหน่อยเห็นหน้าหน่อยอันนี้บายบาย อ๋อ สวนดอกไม้ โอ้เจ้าหญิง ส่งเจ้าหญิงชมสวนก่อน น้ำตกไหมคะ ไปเอาไปเออ อาถ่ายน้ำพุ เออบ่แม่นน้ำตก ตรงนี้เป็นห้องเมื่อกี้ห้องห้องพิษนะห้องห้องว่าน้ำตกพี่เนาะ แต่เป็นห้องว่าน้ำพุ น้ำพุโอ้งามงามจ้ะอ้าวเดินไปทางไหนต่อ เจ๊เดินไปทางไหนต่อ
ไปเลย
เอามาถ่าย ติ๊กต็อก กันไหม น้องหมี อ๋อ นี่เป็นอุโมงค์ อุโมงค์แสงสี งามอยู่เด้อ อุโมงค์ไฟแสงสี ที่บลูสกายเขาค้อ มีคนมาถ่ายรูปเยอะนะ ไม่ไม่หนาวเลย ตอนนี้ สิบแปด
ไม่เหนื่อยจะถ่ายรูปอ๋อ
ดี เอฟ ซี ช่อง Sook Sj สวัสดีตอนเช้า วันนี้เจอกับป้าจิตอีกแล้วจ้ะอันนี้ป้าจิตอยู่ที่ เขาค้อเพชรบูรณ์ Blue Sky เช้านี้ยังอยู่อยู่อากาศเย็นเย็นเดี๋ยวจะไปกินข้าว ที่นี่ ถ้าเรามาพักที่นี่ตอนเช้าเขาจะมีพร้อมอาหารเช้าเจ้า เดี๋ยวเราไปพอน้องว่าในอาหารเช้าของที่นี่เป็นยังไงแต่เขาบอกว่าเมื่อคืนห้องพัก หลับสบายดีมาก สบาย
แต่นอนหมดที่เขาสบายมาก
สวัสดีตอนเช้าแล้ว
บ้านเขาก็เย็นสบายเนาะ
เย็นสบายเจ้า หลับสบายก็เมื่อคืน เมื่อคืนเลิกกันกี่โมงเจ้า
ประมาณเที่ยงคืน เกือบเที่ยงคืน
<laughs> เปิดกับปิดประมาณเนี้ยเนาะ
หนังกุ้งไปมันได้
เช้าเช้า อากาศ เย็นเย็น เย็นเหมือนวังน่าน นี้ที่พัก ก็จะมีรถรับส่ง อยู่ตลอด เราก็ขึ้นขึ้นลงลงไปได้ บายบาย
คุยต่อกัน
โอ้โห
แล้วเปลี่ยนตามฤดูกาล
เอาไหนมาอู้เลย
กูก็ชอบอยากกูชอบเด็กไอ้ย้อมผมมึงขิงมาได้เดี๋ยวนี้
ยังไปอู้เรื่องจริง
ยังแบบย้อมคือมันหมดเนี่ยย้อมถึงจะได้
เอามันขาวตอนนั้นมันสั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสามอันไปไหนอะ
เฮ้ย แฟชั่น ลุคใหม่
ถูกต้องแฟชั่นรุ่นเรานี่เอง
อ่า โอ้โอ้โอ้กล้องเอียงนิดนึง ดูบรรยากาศ กินข้าวแล้ว นี่ผลไม้
แต่ตู้อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหแล้วรถก็จอดใกล้ๆ เขาเอาข้าวต้มมาฝากตัวเองอะ เขาจะกลับหรือยังเนี่ยยังแค่แรกแค่แก่อยู่ใช่ไหม
ก็จะมีชากาแฟ ขนม ขนมที่นี่อร่อยอร่อยลำ อืม อ๋อ อืม ข้าวต้ม ผัด ข้าวสวย ข้าวผัดไข่ แกงหมู ผักกาดดอง พาสต้าเมื่อกี้กินพาสต้านี่ก็อร่อย อันนี้ มุมสลัดโอ้เมื่อกี้เราไม่ได้กินสลัดเลย เสียดายจังอิ่มก่อน ชากาแฟ มุมนี้ก็จะสวยมากเลยค่ะ ระวังนะคะ นี่ ทางโรงแรมกำลังทำแผลให้นักท่องเที่ยว
ลองลองยืนให้หนู
เดิน
สบายสบาย
อ่า ผู้สูงอายุ
ไปวันนี้นะขอบคุณนะคะ
ลื่นล้มค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เจอกันพะเยาค่ะ
จ้า
อ่า
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เราก็จะมีทีมปฐมพยาบาลของ ที่พักตรงนี้ ผู้สูงอายุ ลื่นล้มตรงบันไดตรงนี้ค่ะ ที่เดินมาต้องระวังนิดนึง อืม
เธอ
อืม
แล้วไปลุกมา
bye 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 นี่
Happy birthday to you.
อ๋อ อันนี้รถนักท่องเที่ยวจากห้องอาหารก็ไปส่งที่ลานจอดรถ แต่ตอนนี้เรา เดินไปค่ะ เราเดิน เราอยากเดินค่ะ เราโชว์ว่าเรายังไม่แก่ เราก็จะต้องเดินไปจากห้องอาหารตรงนู้น แล้วก็ ลานจอดรถ ลานจอดรถอยู่นู่นค่ะ เห็นไหม เดิน สวยมากเลยป่ะ เดินมาด้วยกัน อะไรเอ่ยเจ๊
ตายเลย
อะไรตาย
นี่ไง ผีเสื้อ ถ้าโซอี้เห็นก็จะบอก ย่าย่า butterfly
อ๋อ น่ารักเชียว
เดี๋ยวถ่ายไปให้โซอี้ดู
สวย
Butterfly ย่าย่า butterfly
มีผีเสื้อด้วย
ดีแล้วใครเดินไม่เหยียบเนาะ
เออ
เราเดินคงไม่เหยียบแต่รถ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ อากาศก็ยังดีอยู่นะ นี่เป็นเวลา เก้าโมงครึ่ง ห้องอาหารจะถึงเท่าไหร่นะ สิบโมง
เนี่ยถาม
น่ารัก
ถามน่ะ ข้างแก้วน่ะโซอี้โซอี้ทำอะไรลูกอี้สวัสดีค่ะ
นะ
มันทำท่าสวัสดีเห็นไหม
นี่ลานจอดรถ เหลือเรา
กำลังน่ารักเนาะ
สามคน
หมาก็ดันมาออกลูกทิ้งไว้ให้หกตัว
<laughs> ไป
แมวมาหาเรา
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ